ท่านกล่าวไว้ว่าโกลาหลมี3คือกัปปะโกลาหลเป็นโกลาหลเรื่องโลกจะพินาศ คือหมู่เทวดาโลกพยุหะรู้ก่อนว่าอีก100,000 ปีโลกจะพินาศ จึงนุ่งผ้าแดงสยายผมร้องไห้ไปในโลกมนุษย์ ประกาศว่าโลกจะพินาศขอสัตว์ทั้งหลายจงเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหาร จงบำรุงมารดาบิดานอบน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเพื่อจะอุบัติในพรหมโลกในชั้นที่พ้นจากการทำลาย ต่อมาพุทธโกลาหล คือโกลาหลเรื่องอีก 1,000 ปีโลกจะมีพระพุทธเจ้า ต่อมาก็คือจักรวัตติโกลาหล โกลาหลเรื่องอีก100 ปีโลกจะมีพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งเทวดาฝ่ายโลกบาลผู้คุ้มครองโลกอยู่จะรู้ก่อนดังนี้เป็นต้น โดยในอรรถกถาอีกแห่งว่ามี5โกลาหล คือเพิ่มมงคลโกลาหลเป็น